มึงรู้ป่ะ
เออ
กูโคตรรักเนย
เออแล้วไง
มึงกอดกูทีนึงดิ
เอาไอ้เหี้ยแล้วเกี่ยวอะไรมึงรักเนยอ่ะ
กอดได้ปะล่ะ
ก็มึงเป็นเพื่อนกูไง
เออแล้วมึงอยากมึงอยากกอดเนยป่ะ
มาก
เย็ดเคแล้วทำไมมึงชอบเนยวะ
ใจล้วนๆเลยว่ะ
ก็กูรักเนยกูเลยชอบเนย
อ่ะกูถามก่อนมีเหตุผลไหม
พอรักไม่ต้องมีเหตุผลเว้ย
อ่า
เป็นไงพี่ปูแบ็คเฮดพี่ปูแบ็คเฮด
ไม่รู้ว่ากูรักแล้วกูก็รักเลยเว้ย
ว้าสุดยอดสุดยอด
ไม่แล้วมึงแล้วมึงคือแบบว่ามึงแล้วทำไมมึงตอนแรกมึงไม่คิดจะจีบเนยอ่ะ
อะไรนะ
ตอนแรกมึงไม่คิดจะจีบเนยอ่ะ
ก็กูอายอ่ะมึงไม่รู้ว่ากูอายขนาดไหนอ่ะ
อายอะไรมึง
ทรงผมนี่ก็เท่
แค่เจอหน้ากูก็อายเลย
แล้วมึงก็ดึงหน้าอย่างเงี้ยนะ
มันมันฟังเว้ยไม่ได้เกี่ยวกับผมเลยเว้ย
เกี่ยว
อายอ่ะ
อายคือแบบเจอหน้าปุ๊บแบบเขินแดงเนี่ย
เออกูไม่รู้ทำยังไงอ่ะ
มึง
อายนะ
แล้วมึงมึงอยากขอเนยเป็นแฟนปะ
แน่นอนถ้ากูมีโอกาส
เฮ้ยเย้วันเกิดมึงจะทำอะไรมึงวันเกิดจะทำอะไร
กูต้องนึกก่อน
ยังคิดไม่ออกแค่
ยังมีเวลาอยู่
อยากขอเนยเป็นแฟนปะวันเกิดอ่ะ
เอาเลย
แน่นอน
เฮ้ยเย้เย้แน่นอนแน่นอน
แน่นอน
มึงต้องเป็นพยานให้กูด้วยว่าวันเกิดกูจะขอได้เป็นแฟน
โอเค กูถ่ายคลิปไปแล้วเพื่อน
กดเป็นพยานนะ
มึงห้ามเอาไปโพสต์ด้วยจนกว่ากูจะขอ
ไอ้ไม่โพสต์ชัวร์กูกูเพื่อนมึงเอาไปห้าไปห้า
เอาไปร้อยเลยเพื่อน